สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับ ก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้เป็นล้อของ New Toyota Altis นะครับ ตัว GR Sport นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะ มันจะมีล้ออยู่ 2 โทน คือโทนสีรมดำนะครับ หน้ารมดำกับหน้าเงา นะครับ ตัวนั้นก็เป็นเงาเหมือนกันแต่มันจะเงาเข้มกว่านี้นะครับ จะมีอยู่ 2 แบบ นะครับ วันนี้ก็เลยเอาตัวที่ว่าเป็นหน้าเงามาลายให้ดูเลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะ สีเดิมแท้เลยผมจับดูก็รู้แล้ว นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อ Toyota GR Sport เป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ตัวนี้มี V2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตา Toyota อยู่ นะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ 17 กว้าง 7 นิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับ ออฟเซ็ตอยู่ที่ 40 นะครับ ล้อพวกนี้นะครับ เป็นสเปคเดียวกันนะครับ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ต่างกันแค่ความกว้างเล็กน้อยนะครับ สเปครูน็อตเหมือนกัน 5 รู 100 นะครับ คุณลูกค้าสามารถไปใส่กับรถ Toyota 5 รู 100 ได้ทุกรุ่น นะครับ ที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็จะมี Altis Vitz Prius Corolla Sienta แล้วก็ Veloz นะครับ ตอนนี้มี Veloz เพิ่มมานะครับ ของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะ บริการติดตั้งพร้อมใช้นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตร ติดถนนใหญ่ ครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ